พู้นน่ะ ป๊าด ตัวหมกข้าว นึ่งข้าวเป่าไฟพู้นน่ะ เนี่ย
เขาให้มาพวงเดียว
เขาเจ้ามักแท้นะ เนี่ย เบิ่งจังซี่เนี่ย โอ้ย พู้นน่ะ
ตัดให้พวงเดียวเขา มา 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 แต่ว่าเรียกมากิน
เรียกไปกินไหน
อินทผลัมเปล่าครับ เขาตัดให้
ไม่เป็นไร มันหลบได้ตั๊ว เออ
ทำมันก็ทำบ่อยๆ มันก็รู้เองแล้ว
ทำโลด ทำโลดเนี่ย แม่
บางลูกก็จืด
แม่ หมู่แม่นะเป็นพันแล้วนะ นะ แม่ติ๋มได้ดาวแล้วนะ เออ โอ้ย คึดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนบ่พี่น้อง
เอิ้นใส่เด้
ฮะ อิ๊ว เออ พู้นน่ะ แซ่บซะได้เนี่ย ดังฟืนนะเนาะ
ไม่กล้าหรอก
นึ่งข้าวนะเนาะ
บ่ให้ดอกพี่เนาะ แม่น้อย
บ่ บ่ ลาวใจดี ลาวสิไปกินข้าวกับหมู่อยู่